พวกเราชาวโรงเรียนบ้านห้วยแก้ว
รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ว พี เอ ของนางสุนิตาบุริมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแก้ว ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามภารกิจงานทั้งสี่ฝ่าย โดยได้ยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และยึดหลักธรรมาภิบาลในการขับเคลื่อน มีดังนี้ การบริหารงานวิชาการ ผู้อำนวยการสุนิตาบุริมาศ ได้นำนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยแก้ว และโรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สิบเก้า สวนป่าคอนสาร ดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงนโยบายและทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด และข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารับทราบเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติได้ถูกต้อง สอง ได้มีการส่งเสริมให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการอ่าน การเขียน คิดเลขเป็น ผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น พี แอล ซี ศึกษาดูงาน จัดทำโครงการวิชาการ และการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning สาม นิเทศติดตามในชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนคิดเลขเป็น ให้บรรลุทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ เตรียมความพร้อมของนักเรียนระดับชั้นประถมวัย โรงเรียนได้จัดทำโครงการลูกเสือจูเนียร์เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การบริหารการเงินและงบประมาณ ผู้อำนวยการสุนิตาบุรีมาศ ให้คำปรึกษาชี้แนะและกำชับให้ฝ่ายการเงินพัสดุดำเนินงานโดยยึดกฎหมายระเบียบให้เคร่งครัด และยึดหลักความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ สอง ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่การเงินและงบประมาณได้เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ กำกับติดตามเจ้าหน้าที่การเงิน ส่งรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ส่งทุกสิ้นเดือน สาม การใช้จ่ายงบประมาณของโรงเรียน ให้ใช้จ่ายตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และการจัดทำจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นปัจจุบัน การบริหารจัดการแบบโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ การบริหารงานบุคคล ผู้อำนวยการสุนิตาบุรีมาศ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น ส่งเข้าอบรมตามความเหมาะสม และตามความสามารถของแต่ละบุคคล สอง ใช้การบริหารตามสถานการณ์ ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยแก้ว และโรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สิบเก้า สวนป่าคอนสาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูไม่ครบชั้น ได้ระดมทุนจากภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อเป็นงบประมาณในการจัดหาบุคลากร เข้ามาแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น เช่นการจัดทำผ้าป่าการศึกษา เพื่อจ้างครูอัตราจ้าง โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสิริจิตอนุสรณ์ในการให้ทุนเพื่อบริหารจัดการในทุกๆปี การระดมทุนระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านห้วยแก้ว ได้รับการสนับสนุนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สิบเก้า สวนป่าคอนสาร ได้รับการสนับสนุนเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาท สาม กิจกรรมสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรในโอกาสต่างๆ เช่น การร่วมแสดงความยินดีในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ขึ้นบ้านใหม่ โอกาสย้าย การเลื่อนวิทยาฐานะ การให้กำลังใจบุคลากรที่เกิดการเจ็บป่วย เป็นต้น การบริหารงานทั่วไป ผู้อำนวยการสุนิตาบุรีมาศได้ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อจะทำโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนบ้านห้วยแก้ว และโรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สิบเก้า สวนป่าคอนสาร โดยใช้ระบบการบริหารโรงเรียนด้วยระบบ หกออป หนึ่งเก้า ห คือหลอม หลอมรวมเป็นหนึ่ง ก คือกตัญญู มีความกตัญญูรู้คุณท่าน อ คือองค์กร หน่วยบริการย่อยที่เกิดขึ้นกับหน่วยบริหารใหญ่ อ คือองอาจ มีความสง่างามในองค์กร ป ปลูกฝัง บำรุงให้เจริญ มั่นคง หนึ่ง คือหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งเดียว เก้า คือเก้า พร้อมก้าวไปด้วยกัน โดยใช้ทฤษฎีเสริมแรง ห้า รอ รอที่หนึ่ง รวมคน รอที่สอง ร่วมคิด รอที่สาม ร่วมทำ รอที่สี่ ร่วมสนับสนุนบทเรียนจากการทำงาน รอที่ห้า ร่วมรับผลการดำเนินการ หลักการที่ใช้ในวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป้าหมายความสำเร็จ โรงเรียนดี บริการดี การจัดการเรียนรู้ดี ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาดี โรงเรียนสวย สิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งผลต่อการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก มีความน่าอยู่ น่าเรียน สะอาดเรียบร้อย และมีความปลอดภัย ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผู้อำนวยการสุนิตาบุรีมาศได้จัดทำประเด็นท้าทายคือ การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เนื่องจากปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านห้วยแก้ว และโรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สิบเก้า สวนป่าคอนสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ และผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ต่ำกว่าระดับประเทศ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และนำมาพัฒนาต่อยอด โดยมีโครงการที่สนับสนุนคือ โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ก้าวไกลสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และมีกิจกรรมสนับสนุนดังนี้ กิจกรรมการอ่านภาษาไทยวันละคำ ปฏิบัติหน้าเสาธงของทุกๆวัน กิจกรรมอ่านบทอาขยานทุกวันก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย กิจกรรมร้องเพลง โดยใช้คาราโอเกะเป็นสื่อในการอ่าน ทำให้นักเรียนเริ่มมีทักษะในการอ่านเพิ่มขึ้น ดังจะเห็นได้จากผลการสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยที่สูงขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ